สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมกับคุณครูนิดหน่อยกันนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรียนรู้วิทยาศาสตร์ บทที่หนึ่ง การสืบเสาะหาความรู้ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียน หน้า เก้า พร้อมกับฟังคุณครูอธิบายไปด้วยได้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์กันนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คืออะไร ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เป็นกระบวนการที่นักวิทยาศาสตร์นำมาเพื่อใช้ศึกษาความรู้นะคะ หรือเพื่อค้นหาสืบเสาะหาความรู้และแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมค่ะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีทั้งหมด สิบสี่ ทักษะนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน และทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงหรือขั้นผสมค่ะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีทั้งหมด แปด ทักษะนะคะ ทักษะแรกคือ ทักษะการสังเกตค่ะ เป็นการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นหู ตา จมูก ปาก ปากลิ้นนะคะ แล้วก็รวมถึงผิวกายนะคะ เพื่อค้นหาและบอกรายละเอียดของสิ่งต่างๆนะคะ ที่สังเกตโดยที่ไม่ได้ใส่ความคิดเห็นของผู้สังเกตลงไปค่ะ สอง คือทักษะการจำแนกประเภทนะคะ เป็นการแบ่งพวก การจัดกลุ่มสิ่งต่างๆ หรือการเรียงลำดับวัตถุ หรือเหตุการณ์ต่างๆออกเป็นหมวดหมู่ค่ะ โดยใช้ความเหมือนกัน หรือความแตกต่างกันมาเป็นเกณฑ์ในการจำแนกวัตถุ เหตุการณ์ หรือสิ่งต่างๆออกจากกันค่ะ ทักษะที่สามคือ ทักษะการวัดค่ะ เป็นการเลือกและการใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อหาค่าของสิ่งต่างๆออกมาโดยเป็นตัวเลขนะคะ ได้ถูกต้องและเหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการวัด รวมทั้งบอกหรือระบุหน่วยของตัวเลขที่ได้มาจากการวัดอย่างถูกต้องค่ะ ทักษะที่สี่คือ ทักษะการใช้จำนวนนะคะ เป็นการใช้ความรู้สึกเชิงจำนวนและการคำนวณ โดยการนับจำนวนหรือคำนวณเพื่อบรรยายหรือระบุรายละเอียดเชิงปริมาณของสิ่งที่สังเกตหรือทดลองได้ค่ะ ทักษะที่ห้าคือ ทักษะการลงความคิดเห็นจากข้อมูลนั่นเองค่ะ เป็นการใช้ความคิดเห็นจากความรู้หรือประสบการณ์เดิม เพื่ออธิบายข้อมูลที่ได้จากการสังเกตอย่างมีเหตุผล โดยอาศัยข้อมูลหรือสามหรือสารสนเทศที่เคยเก็บรวบรวมไว้ในอดีตค่ะ ทักษะที่ หก คือ ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลค่ะ เป็นการนำข้อมูลที่รวบรวมได้จากวิธีการต่างๆ มาจัดกระทำให้อยู่ในรูปแบบที่มีความหมาย หรือมีความสัมพันธ์กันมากขึ้น รวมทั้งนำข้อมูลมาจัดกระทำในรูปแบบต่างๆ เช่น แผนภาพ แผนภูมิ ตาราง หรือกราฟค่ะ เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจความหมายได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนทักษะที่ เจ็ด คือ ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลาค่ะ การหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ เป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่ที่วัตถุต่างๆ ครอบครองอยู่นะคะ ส่วนการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลา เป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่ที่วัตถุครอบครองเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ ส่วนทักษะสุดท้ายนะคะ ทักษะที่ แปด ทักษะการพยากรณ์ค่ะ เป็นการคาดคะเนผลลัพธ์ของปรากฏการณ์หรือสถานการณ์ การสังเกต หรือการทดลองไว้ล่วงหน้า โดยอาศัยข้อมูลหรือประสบการณ์ของเรื่องนั้นที่เกิดซ้ำๆเป็นแบบรูปมาช่วยในการคาดการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ต่อไปจะเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงหรือขั้นผสมนะคะ มีทั้งหมด หก ทักษะค่ะ ทักษะแรกคือ ทักษะการตั้งสมมติฐานนะคะ เป็นการคิดคำตอบล่วงหน้าก่อนทำการทดลองค่ะ โดยอาศัยการสังเกตหรือประสบการณ์เดิมเป็นพื้นฐาน โดยคำตอบที่คิดล่วงหน้านี้ยังไม่รู้ ไม่มีหลักการ หรือไม่เป็นทฤษฎีมาก่อนนะคะ และสมมติฐานที่ตั้งขึ้นอาจถูกหรือผิดก็ได้ ซึ่งจะทราบได้ภายหลังจากนำการทดลองแล้วนะคะ ทักษะที่สองคือ ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการค่ะ เป็นการกำหนดความหมายและขอบเขตของสิ่งต่างๆที่อยู่ในสมมุติฐาน หรือที่เกี่ยวข้องกับการทดลอง เพื่อให้เกิดความ เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน และสามารถสังเกตหรือวัดได้ค่ะ ทักษะที่สามคือ ทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปรค่ะ เป็นการกำหนดตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุม ที่ต้องควบคุมไว้ให้คงอยู่คงหรือคงที่นะคะ โดยต้องให้สอดคล้องกับการตั้งสมมุติฐานของการทดลองหนึ่งๆค่ะ ทักษะที่สี่คือ ทักษะการทดลองค่ะ เป็นกระบวนการปฏิบัติในการออกแบบและวางแผนการทดลอง เพื่อหาคำตอบจากสมมุติฐานที่ตั้งไว้ การทดลองประกอบด้วย สาม ขั้นตอนคือ ออกแบบการทดลอง ปฏิบัติการทดลอง และบันทึกผลการทดลองค่ะ ทักษะที่ห้าคือ ทักษะการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุปนะคะ เป็นการแปลความหมายหรือบรรยายลักษณะและสมบัติของข้อมูลที่มีอยู่ รวมทั้งสามารถสรุปความสัมพันธ์ของข้อมูลทั้งหมดได้นะคะ และสุดท้ายทักษะที่หกคือ ทักษะการสร้างแบบจำลองค่ะ เป็นการสร้างหรือใช้สิ่งที่ทำขึ้นมาเพื่อเลียนแบบหรืออธิบายปรากฏการณ์ที่ศึกษาหรือที่สนใจ แล้วนำเสนอข้อมูลความคิดรวบยอด เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจในรูปแบบของสิ่งจำลองนะคะ เช่น รูปภาพ สิ่งประดิษฐ์ หรือชิ้นงานค่ะ เรามาทบทวนดูนะคะว่า ขั้นพื้นฐานมีทั้งหมดกี่ทักษะคะ ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด แปด ทักษะนะคะ ซึ่งนั่นก็คือ ทักษะการสังเกต ทักษะการจำแนกประเภท ทักษะการวัด ทักษะการใช้จำนวน ทักษะการลงความคิดเห็นจากข้อมูล ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายของข้อมูลนะคะ สุดท้ายก็คือ ทักษะการพยากรณ์ค่ะ ส่วนขั้นสูงหรือขั้นผสมมีทั้งหมดกี่ทักษะคะ ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด หก ทักษะนะคะ หนึ่ง ทักษะการตั้งสมมติฐาน ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ ทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปร ทักษะการทดลอง ทักษะการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสุดท้ายก็คือ ทักษะการสร้างแบบจำลองค่ะ ต่อไปนะคะครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนทุกคนเขียนลงในสมุดนะคะ หรือว่าทำลงในสมุดค่ะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ จับคู่ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ให้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่น ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลนะคะ ครูก็จับคู่เป็นทักษะขั้นพื้นฐานนะคะ ให้ทำแบบนี้ลงในสมุดนะคะสำหรับคาบนี้ครูนิดหน่อยก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ